สวัสดีครับผมกล้าtk นะครับก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับส่องไกลสตอรี่นะครับท่านใดที่ติดตามอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับหรือว่าท่านใดที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามาก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะต่อสู้กับอากาศร้อนอยู่เพราะว่า คือผมมาอยู่ที่บุรีรัมย์ในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็อากาศที่นี่ร้อนมาก 37-38 องศาเซลเซียสคือร้อนเหี้ยๆก็ยังดีที่ไม่มีฝุ่นนะครับฝุ่นไม่ค่อยมีก็เลยยังพอหายใจสะดวกหน่อยแต่แค่ว่าผมต้องอยู่ในห้องแอร์แล้วก็ออกมาอากาศร้อนบางทีมันปรับตัวไม่ค่อยทันมันมีเพลียมันมีอ่อนล้าเหมือนกันท่านใดที่จำเป็นต้องอยู่ในห้องแอร์ครับหรือว่าต้อง สลับสับเปลี่ยนแอร์มั่งร้อนมั่งนะครับพกน้ำดื่มไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวร่างกายปรับตัวไม่ทันมันจะแย่เอานะครับลมแดดอันตรายมากก็กรุงเทพน่าจะฝุ่นเยอะก็ท่านใด ต้องอยู่กับบรรยากาศแบบนั้นก็ระวังเรื่องของฝุ่นด้วยนะครับวันนี้มาพูดถึงฟุตบอลนะครับมี ฟุตบอลคัด ไอยูโรนะครับเมื่อวานนี้อังกฤษก็อย่างที่บอกไปอังกฤษมัน ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่อย่างที่ชนะได้ คือต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับเช่นเดียวกับ ลุคชอเนาะลุคชอโดนใบแดงโดน2เหลืองนะครับแต่ก็ชนะอิตาลีได้ 2-1 เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างฝรั่งเศสก็มีดราม่าในแคมป์อยู่เรื่องของ ไอ้เจ้าเอ็มบัปเป้เป็นกัปตันทีมนะครับแล้วก็ ไอ้มีคนนึงอย่างอองตวนกริสมันไปงอแงโวยวายหรือว่าไม่ทำไมไม่ได้เป็นทีมไม่ได้เป็นกัปตันทีมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมองได้2มุมเดี๋ยวผมจะลองวิเคราะห์แบบขำๆดูว่าการมอง2มุมเนี่ยคืออะไรแต่ผมก็ไม่ได้ทราบอะไรเยอะแต่แค่แน่ๆก็คือว่า อย่างน้อยที่สุดก็คือมันมีมองได้2แง่นะครับใครเชียร์เอ็มบัปเป้ก็มองในแง่นั้นได้ใครเชียร์กริสมันก็มองในแง่นั้นได้แต่ก็มองในแง่ของ คนที่เราไม่ได้ชอบมากกว่าด้วยนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมีคนบอลไทยนิดหน่อยมีประกาศล่าสุดของการแข่งขัน FA ครับไปเตะหัวเมืองแล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องของสุภโชค สารชาตินิดหน่อยนะครับเอาเป็น เรื่องทีมชาติไทยก่อนแล้วกันนะครับสุภโชค สารชาติก็จะรับใช้ทีมชาติไทยใน โปรแกรมของ วันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้เจอ เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับก็เป็นเกมอุ่นเครื่องเกมแรกเจอกับซีเรียซึ่งเตะที่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับซึ่งสุภโชคเนี่ยกลับมารับใช้ทีมชาติไทยเป็นนัดแรกในรอบ เป็นปีเลยมั้งคือนานมากอ่ะเขาไม่ได้กลับมานานแล้วอ่ะเพราะว่าไปอยู่ญี่ปุ่นก็อยู่ยาวๆปรับตัวปีแรกสัญญายืมตัวปีนี้เป็นสัญญาซื้อขาดนะครับก็ต้องปรับตัวนานหน่อยเข้าใจได้อยู่ก็ไปอยู่ญี่ปุ่นได้โอกาสลงสนามไม่เยอะครับถ้าผมจำไม่ผิดเป็นสำรองหมดเลยแล้วก็มีบอลถ้วยเป็นตัวจริงเกมหนึ่งแต่ก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างมากนักแถมลงไปเล่นตำแหน่งวิงแบ็กด้วยซ้ำแล้วมันก็ยังคงต้องหาจุดเปลี่ยนต่อไปนะครับสุภโชคที่เป็นตัวเทพของลีกไทยและแต่พอไปอยู่ใน ญี่ปุ่นก็ต้องปรับตัวเยอะหน่อยคล้ายๆกับชนาธิปแหละที่ไปปีแรกปรับตัวปี 2 เล่นได้โดดเด่น แล้วก็พอสัก 3-4 ปีให้หลังเริ่มเจ็บ ก็เลยไม่ค่อยจะพีคเท่าไหร่ และแถมที่สำคัญคือไปอยู่กับฟอนตาเล่เนี่ยไม่ได้ลงสนามเลยนะครับ ก็สุภโชคได้บอกนะครับว่าการปรับตัวเนี่ยยากมาก เพราะว่าเขาต้องต่อสู้หลายอย่าง เรื่องของการปรับตัวนอกสนาม เรื่องการปรับตัวในสนาม เรื่องของอากาศ เรื่องของความเป็นอยู่นะครับ แต่ตัวเองเขาโชคดีหน่อยเพราะว่ามีคนเคยมาก่อนแล้ว มีคนนำทางมาก่อนแล้วก็คือชนาธิปก็คอยแนะนำรุ่นน้องตลอดนะครับ เพราะว่าคู่นี้ก็ซีกันอยู่แล้ว ก็มีการพูดคุยกันระหว่าง ทางคุณทิเนาะเป็นมือขวาขอไปเป็นล่ามของเจ้าเช็คนะก็มีการพูดคุย3คนแหละก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเป็นอยู่หรอกแต่ก็ยังต้องปรับตัวเยอะเพราะว่ามันแตกต่างกับกรุงเทพแตกต่างกับบุรีรัมย์เยอะไงก็คงต้องใช้เวลาหน่อย ซึ่งตัว เช็คเองก็มั่นใจว่าเขาจะสามารถปรับตัวได้กับซัปโปโรนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงในทีมจะเกิดขึ้นไหมคือซัปโปโรเนี่ยก็กลางๆนะครับไม่ได้มีความมุ่งมั่นไม่ได้มี ambition ไม่มีความทะเยอทะยานเท่าไหร่ละก็จะเล่นกันไปตามสภาพที่มีอยู่ทำให้ทีมเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเกิดการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับงานนี้ผมเชื่อว่าการกลับมาเล่นทีมชาติเนี่ยจะเป็นการเติมใจแหละเติมใจเติมไฟให้เขาได้ มีความมั่นใจมากขึ้นและกลับไปสู้ต่อที่ญี่ปุ่นนะครับเจอเพื่อนๆเจอน้องๆเจอน้องชายตัวเองนะครับก็อาจจะ แบบเหมือนเป็นการชาร์จไฟให้ตัวเองและกลับไปสู้ต่อที่ญี่ปุ่นนะครับก็เช็คเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ลงสนามในยุคของมาโน่โพกิ้งอย่างน้อย1เกมผมเชื่อแบบนั้น ก็หนึ่งมาโน่จะลองทีมแต่2ผมว่ามาโน่จะให้ทั้ง2คนเนี่ยทั้งเจเช็คเนี่ยลงเล่นเยอะๆจะได้เอาให้บรรดาทีมในญี่ปุ่นได้เห็นว่ายังเล่นได้ครับจะได้มีโอกาสลงสนามที่ญี่ปุ่นมากขึ้นนั่นคือเรื่องของเช็คนะครับอีกเรื่องครับคือโปรแกรมการแข่งขัน FA ครับอยากพูดถึงหน่อยเพราะว่า FA ครับเนี่ยเดิมทีรอบรองจะเตะสนามกลางซึ่งปีนี้เนี่ยทีมที่เข้าสู่รอบรองคือ โปลิสเทโรนะครับ บุรีรัมย์ทรูแบงคอกแล้วก็การท่าเรือซึ่ง มีถึง3ทีมนะครับที่อยู่ในกรุงเทพมีบุรีรัมย์ทีมเดียวที่อยู่เป็นทีมแบบหัวเมืองใหญ่ๆแต่เจ้าภาพอย่างช้าง FA ครับเนี่ยเขาเลือกไปเตะกันที่ สุพรรณบุรีครับกับราชบุรีก็หนึ่งแหละคือ2จังหวัดนี้เป็นจังหวัดของช้างโดยตรงนะครับใช้ช้างเป็นสปอนเซอร์เนาะนะครับทั้งที่สนามกีฬากลางแล้วก็ที่ ราชบุรีนะครับทำให้การจัดการหรือว่าความเป็นตัวเองอาจจะมากกว่าแล้วก็2คืออยากจะไปทำแมตช์การท่องเที่ยวแหละเพราะมันเตะวันที่19เนาะเป็นการเตะวันสุดสัปดาห์พอดีใช่ไหมหรือว่าเตะกลางสัปดาห์วะ เตะกลางสัปดาห์ขออภัยเตะวันพุธพอดีก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่คือว่าการเตะสนามกลางที่ เดินทางไกลเนี่ยก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อ3ทีมกรุงเทพก็ได้เทโร หรือท่าเรือหรือว่าจะเป็นทรูแบงคอกก็ตามแต่ซึ่ง3ทีมนี้เอาตามตรงมีเพียงแค่ท่าเรือนะครับที่ฐานแฟนคลับเยอะส่วนเทโรกับแบงคอกในฐานแฟนคลับไม่เยอะและไม่เตะสุพรรณเนี่ยก็ไม่รู้ว่าแฟนจะตามไปขนาดไหนนะครับก็ต้องดูแหละว่าการเตะสนามกลางจริงๆเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อทั้ง4ทีมอย่างไรแต่ที่แน่ๆบุรีรัมย์เนี่ยพวกเขาก็คุ้นชินอยู่แล้วนะครับตอนไปเตะกับราชบุรีพวกเขาก็เดินทาง ไปเก็บตัวก่อนด้วยซ้ำก็ผมเชื่อว่านี้ บุรีรัมย์นะครับน่าจะมีความพร้อมมากกว่าการท่าเรือในแง่ของการไปเตะสนามราชบุรีนะครับอ่ะนี่ก็เป็นการพูดคร่าวๆเรื่องนี้ครับพอพูดถึงคืนนี้นะครับมี1คู่คือฝรั่งเศส กับเนเธอร์แลนด์นะครับคือฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์เนี่ย คือเป็นเกมที่น่าดูหนึ่งเพราะว่าทั้ง2ทีมก็ ยอดเยี่ยมมานะครับในบอลโลกที่ผ่านมานะครับก็ ฝรั่งเศสเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะได้แชมป์กลับมาเพราะว่าเป็นแค่รองแชมป์ในครั้งที่ผ่านมาแพ้นะครับบอลโลกอะเนาะก็ฝรั่งเศสเองก็มีการเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างครับกัปตันทีมเอ็มบัปเป้กับอองตวนกริสมันนะครับคือ การที่เดชองส์เนี่ยเลือกเอ็มบัปเป้ หลายคนมองว่าเฮ้ยอายุยังน้อย20กว่าเองนะครับแต่ถ้าเกิดมองกลับไปบรรดากัปตันทีมใหญ่ๆที่ ทีมชาติใหญ่เนาะก็ใช้กัปตันในวัย เด็กๆนี่แหละอย่างเช่นโปรตุเกสนะครับโรนัลโดเป็นกัปตันทีมตั้งแต่อายุ ประมาณนี้23 24เป็นกัปตันทีมแล้วนะครับหรือว่าจะเป็น หลายๆทีมนะก็เลือกกัปตันทีมเป็นคนที่อายุอย่างน้อยจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าอายุมากต้องเป็นกัปตันทีมนะครับแต่ถ้าเกิดมองในแง่ของกริสมันเนี่ยการรับใช้ทีมชาติเนี่ยตลอดมาหลายหลายรายการนะครับพาทีมคว้าแชมป์รายการนู้นรายการนี้นะครับแถมกับฟุตบอลในสโมสรก็ยังคงโลดแล่นอยู่ตามวัยวุฒิตามความสามารถตามความสำคัญเนี่ยก็บอกว่าเป็น playmaker ที่สร้างความแตกต่างได้เยอะแต่ก็สุดท้ายกริสมันก็ไม่ได้รับเลือกเป็นกัปตันนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็มีการพูดออกมา2แง่ว่ากริสมันพูดคุยกับเอ็มบัปเป้แล้วว่าโอเคไม่เป็นไรก็เล่นเต็มที่เหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดมองในแง่ของกริสมันเองก็รอตำแหน่งนี้มานานจากฮูโกยอริสรอมาจาก อีกหลายๆคนเนี่ยแต่พอถึงคิวเขาแต่เขากลับไม่ได้รับเลือกนะครับคือถ้ามองในแง่ของกริสมันเนี่ยเขาเนี่ยอายุอานามก็น่าจะเป็นรายการนี้แหละเป็นรายการท้ายๆแล้วไปปิดแมตช์ที่บอลโลกปี 2026 เนาะที่สหรัฐแหละแล้วก็ที่แคนาดาที่เม็กซิโกอ่ะน่าจะเป็นฟุตบอลครั้งสุดท้ายของเขาการเป็นกัปตันทีมเนี่ยไม่ได้แปลว่าเอ็มบัปเป้จะเป็นตลอดไปครับก็ยังเชื่อว่าเดี๋ยวยังไงบิ๊กทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมว่าอาจจะให้ปลอกแขนคืนกับทางกริสมันก็ได้นะฮะส่วนเอ็มบัปเป้เองครับยังมีเวลาอีกมากแล้วก็สถิติการทำประตูในบอลโลกก็ฟ้องแล้วว่าเขาเนี่ยยังสามารถสร้างสถิติได้ต่อมีแรงขับเคลื่อนได้ต่อแล้วก็อาจจะสร้าง ความยอดเยี่ยมได้ในอนาคตก็ต้องดูเดชองว่าการเลือกไพ่แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ทีมเนี่ยเสียขวัญกำลังใจไหมนะครับส่วนการจัดทัพนะครับในการเจอเนเธอร์แลนด์เกมนี้นะครับก็ครบถ้วนแหละชูอาเมนี่ราบิโอโกมองกริสมันเอ็มบัปเป้ชิรูครบหมดนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องนักเตะที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยไม่ถูกเรียกมานะครับมีแค่ยอริสแหละนะครับก็คือเดิมทีไม่พร้อมอยู่แล้วก็เป็นไมแม็กยานเนาะที่จะลงเล่นแทนที่เหลือ full team จากบอลโลกมาหมดเลยส่วนเนเธอร์แลนด์นะครับก็ปรับเปลี่ยนหัวเรือเหมือนกันนะครับเนเธอร์แลนด์แต่ก็ น่าจะ ไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพมากนะครับพอเป็นโรนัลด์คูมันเนี่ยนักเตะก็ยังคงยืนพื้นชุดเดิมนั่นแหละไม่ได้มีเรียกใคร แปลกหน้าแปลกตามามีเดอรูน เบอร์เฮาส์นะครับมีมาเล่นแล้วก็มีแบ็คฮอสแล้วก็เดปายเหมือนเดิมนะครับผมว่าเกมนี้จุดเปลี่ยนอยู่ที่ฝรั่งเศสการลงสนามในนามกัปตันทีมของเอ็มบัปเป้ผมว่าเกมนี้เอ็มบัปเป้จะมีชื่อยิงประตูได้แล้วผมเชียร์ว่าฝรั่งเศสดูดีกว่าเนเธอร์แลนด์ในแมตช์นี้นะครับผมเชียร์ไปที่ ฝรั่งเศสจบแบบ ถ้าเกิดมองตามความน่าจะเป็นผมว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ฝรั่งเศสจะทะลุออกจากสิ่งที่ออกมานะครับผมว่าอาจจะชนะ 3-1 2-0 เลยก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะปิดท้ายครับแถมหน่อยเกมฝรั่งเศสที่เป็นฟุตบอลรายการพิเศษไอ้แชมเปี้ยนเคียงอย่างที่เป็นเกมก่อนเปิดฤดูกาลเอาแชมป์ลีกเอิงกับแชมป์บอลถ้วยเฟรนช์คัพมาปะทะกันน่ะ ก็จะมาเตะที่เมืองไทยครับเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมก็แฟนๆที่เป็นแฟน เมสซี่อาจจะได้เห็นเมสซี่มาเตะบ้านเราถ้าเกิดว่า ปารีสแซงต์แชร์กแมงยังต่อสัญญาอยู่หรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงได้แชมป์ลีกเอิงนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดขึ้นจริงไหมอันไหนเกิดขึ้นจริงหรือว่าอันไหนจะไม่เกิดขึ้นจริงก็แฟนๆก็หวังว่าอย่างน้อยสุดต้องเกิดขึ้นจริงทั้ง2อย่างทั้งแชมป์ลีกเอิงของปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ทั้งการต่อสัญญาของเลโอเนลเมสซี่นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ส่องไกลสตอรี่ด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวมาว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ